เปลี่ยนทรง สอง ห้า
เดินออกไปเดินออกไป
ออกสวนเดินได้แต้ม
ครับคู่นี้เป็นตะกร้อข้ามหัวนะครับสามสองครับสวนเป็นต่อให้ฝั่งทีมงานคอกควายครับ น้องเต๋าหน้าซ้ายครับแลกข้ามกับอาร์ต สวนเบนครับเสื้อแดงฝั่งนู้นครับ สกอร์ตอนนี้ครับคอกควายนำอยู่ครับห้าต่อสามครับ
สาม ห้า
หนูครับอาร์ตเซิร์ฟครับ สามต่อห้าแต้ม มาที่โมดครับ กดไปครับติด เอาใหม่ครับโมด
สวนเดินได้แต้ม
หลุดง่ายๆครับโมดคอกควายครับ
สี่ ห้า
สี่ต่อห้าครับ เสิร์ฟมาที่หลงครับ
ออกเปลี่ยนส่ง
ออกครับ
อ่าถือว่าสีสันนะ แต้ม ห้า สี่
ห้าต่อสี่ครับ มาครับอาร์ตเปิดสวยครับ ยกดีครับ กดครับติดน้องเต๋า เอา
เปลี่ยนทรง
ไม่ทันครับ
สี่ ห้า
สี่ต่อห้าครับ มาที่น้องเต๋าครับ หลงป้อนเข้าไป หยอดครับ
เปลี่ยนทรง ห้า สี่ เปลี่ยนทรง
เรียนส่งครับ
สี่ ห้า
สี่ต่อห้าครับ
แต้มสี่ห้า
มาที่โมดครับ หลงดันเข้าไป
เปลี่ยนทรง ห้า สี่
ห้าต่อสี่ เอาตียาวดันสวยเอาดันล้นครับ อาดเข้าไปครับ
ได้แต้ม อ่ากีฬาเปลี่ยนแดน
หกแต้มครับเปลี่ยนฝั่งครับ
พินิจพินิจต่อผมกับป๋าโรดไหม
ปาโรดข้ามคนเดียวเวลากูต่อแม่งสองหนึ่งเลยอะ ปาโรดเสิร์ฟปาโรดข้ามอ่ะ
อ๋อ ป๋าโรดเอาแต่แง่ง
หก สี่
มอนข้อควายเสิร์ฟครับหกต่อสี่ครับ
ผมเอาแต่เป
ครับตีจับนิ่มๆครับไหลเข้าไป
พี่นี่เอาแต่ แง่งเหมือนกัน รีบไปละ
ติดเกี่ยวครับ โอ้ติดแขนครับ
ได้แต้ม
อีกหนึ่งแต้มครับข้อควายครับไปครับเจ็ดต่อสี่แล้ว
ยกแต่ซ้ายดีตีอย่าไปยก
เจ็ด สี่
เจ็ดต่อสี่ครับ ห่างนะครับ ครับ แย่งกันยกครับ
เอ้ยเอ้ยมาเฉย
โอ้ยังได้ครับ โยนมาใหม่ครับ ห่างครับ
ได้แต้ม
พี่สม อย่ามาเชียร์มีกำลังใจ
แปด สี่
แปดต่อสี่ครับ ห่างแล้วครับ ครับหมดต้องช่วยครับ
ออกเปลี่ยนทรง
ถ้าเป็นพี่สมนี่ผมถ้าเป็นพี่สมยกนี่ผมจะเล่นฝั่งนี้เลย ไม่บอก
สี่ แปด
สี่ต่อแปดครับ ไปน้องเต๋าครับ หลงป้อนมาครับห่างครับ
เปลี่ยนทรง แปด สี่
แปดต่อสี่ครับ ปั่นมาครับเปิด ตีไหลไปสวยครับ โอ้ยังติดหัวครับ
ภาคควายได้แต้ม
บอกเลยอย่ามาเชียร์เดี๋ยวคนมีกำลังใจ
เก้าต่อสี่
เก้า สี่
โอ้ก็เซียวเขาหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ห่างอีกครับตี
เซียวไม่ได้เลยเหรอ
ออกเปลี่ยนทรง
ชอบอะไรแบบนี้
กล้องพี่ก้อง เอาเมื่อวานไปเลย อ้าว พี่ถาม
เอาแปลดิแปลไม่คุยเฉย
เรียกให้ตังค์แล้ว พูดจาไม่เพอเลย
เขาเลือกไปเลย
สี่ เก้า
สี่ต่อเก้า
เปลี่ยนทรง
เอาพี่ก้องมาแล้วเตี้ยเอ้ยมันต้องเตะนะเนี่ย
เอ้ยไม่มีข้าวเหรอ
เก้า
ไม่มีข้าวเหรอ
สี่
ผมอะไม่มีเหรอ
พี่ก้องมาแล้วนี่
เปลี่ยนทรง
เหลือไปไหน
สี่ เก้า
สี่ต่อเก้า เจาะที่น้องเต๋าครับ หลง
เปลี่ยนทรง
ไม่ปล่อยให้แต้มเลยครับคอกควายครับ
เก้า สี่
เก้าต่อสี่ ไหลสวยครับ
เปลี่ยนทรง สี่ เก้า
สี่ต่อเก้าครับ เอาครับโมดเปิดหลง ล้นแล้วครับ เป็นแต้มไหมสวนเบนครับ
สวนเบนได้แต้ม
คู่ต่อไปครับหลังเท้า กับแปรล้วนครับ
ห้า เก้า
รอติดตามครับว่าเป็นใครครับ
สามไม่ลง
จะออกอยู่เหรอ ออกทำไม
ออกทำไม
ออกไหมล่ะ
เวลาเขาโมงดีก็บอกออกทำไม
ออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมรับให้อ่ะ
อะ
เก้า ห้า
แน่ มันต้องออกไว้นะพวกนี้มันต้องออกไว้นะ
เปลี่ยนทรง ขนาดอยู่คนละฝั่งไม่มีความเป็นต้องนะ
เอารับ สามออก
ออกเท่าไหร่ออกสองร้อยออกคนละร้อยเหรอ
ออกร้อยเดียวก็ออกสองร้อยคนละร้อยก็ สามรองสามรอง สามรองสามรอง
เอาติดหลังเท้าเอาครับ หลงไหลก็มาอย่างนี้ไม่เหลือครับ
หลุดตก
สี่รองสี่รอง
เออ ลอง ลองลองดูสิไปลองลองดูสิ
สี่รอง มันเงียบหมดเลยเออโอเค
เอาสามก็พอแล้วสามก็พอแล้ว
สามรอง สมสามรอง
เก้า ห้า
ออกตัวกันไหม
เก้าต่อห้าครับ
เงียบกันหมดเลย
ไปหาไปหาชิดแบริ่งเลย
ไม่ต้องออกหรอกทีหลัง
โอ้โห
ตีรองเท้าไว้เหรอ
เก้าแต้ม
เออคุยกับคุยกับเลขาผมเลยคุยกับเลขาผมเลย
สิบ ห้า
สิบต่อห้าครับ
มันจะเกมแล้วเหลือสองเม็ดเอง
ติดหลังเท้าอีกครับ
ติดรองเท้าอย่างเดียวเห็นเปล่า มาเห็นเปล่า
อ่า
น่ะ
<laughs> โอ้กระชอกใส่ตัวครับ
เอาครับมาแต้ม
<laughs> ล้นมานิ่มๆครับโอ้โห
ไม่เอาแล้วนะทีหลัง
ฮะ
ออกทำไมใช่ไหม
สิบเอ็ด ห้า
ไม่เอาไม่ออกไม่อะไรแล้ว มันเกมแล้วเนี่ย ถอยก่อน
แปะขึ้นมาครับ บรรจงเข้าไปครับตี หยอด เอ้ายังได้ครับ มาหลังเรียบร้
เอ เจ็บเกม
อย โอ้โหเหลี่ยมนี้ครับอาร์ตพยายามสู้ครับเปลี่ยนตัวยกครับวนครับ
จ้าน้องเน็ตลงสนาม อ่า น้องเน็ตลงสนามอ่าพี่บอสต่อคุณนี้นะครับอ่าโอเคขอบคุณครับอ่า
เอาครับมาดูหลังเท้าล่างนะครับ กับแปรนะครับสักครู่เดียวครับ
อ่าทางนี้อาร์ต ทางนี้จ๋าโดดไหมมีกระโดดกันไหม